โอ้ใครใครสนใจอยากดำซอยก็มาดำได้เด้อ นี่ให้กินข้าวฟรีเนาะพี่น้อง นี่เด้อทุกคน เริ่มดำเนาะ <laughs> ดำหน้ามือหนึ่งถ่ายคลิปมือหนึ่ง นี่เมื่อยเดี๋ยวว่าบอย เอาเบิ่งสกิลดำหน้าเนาะ เมื่อยเดี๋ยวว่าพูด บ่ได้ไปบ่ได้มีพี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคือเขาบ่
บ่ได้ไปจักเทื่อ
เขาบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจักเทื่อพี่น้อง
ดำแต่นาพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องปลาเนาะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ห่างหายไปอันนั้น สามสี่ มื้อเนาะบ่ได้ลงคลิป ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะอืมอันนั้น บ่มีแนวถ่ายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสแน่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิอันนั้นไปดำนาพี่น้องเอ้ย ฮอดฤดูกาลดำนาอะไรเนาะ อันนี้นี่เป็นมื้อแรกเนาะพี่น้องก็สิดกกะเนาะดกกะอะไรก็เริ่มดำนา โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮอดฤดูกาลแล้วเนาะแต่ก็ฝนก็ตกแล้วนี่หากะเช้าเนาะ เดี๋ยวเราสิไปนากันเลย ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดนาเลยเนาะ นี่บรรยากาศนาเฮา โอ้ กะยังบ่ตายเนาะมันถึกน้ำท่วม ยังเขียวงามคือเก่า เดี๋ยวเราสิดกกะก่อนเนาะเราจังสิได้ดำนา ดกให้มันได้ได้หลายก่อนพี่น้อง ป้าดกะเฮากะงามนะเนาะ สีเขียวเป็นเขียว ไปเดี๋ยวสิดกกะกันเด้อ
ตั้งแต่ว่าอันนี้ที่ที่
มาบัดนี้พี่น้องเฮาสิมาดกกะเนาะโอ้ย อิหยังโค
เด้อจักเทื่อใดเนาะจักเทื่อใด
มือแดกเนาะมือแดก ยับมาไกลๆนี่ก็ได้ ลูกเฮาก็สิเตะเนาะทุกคน
น้ำมาสวมบ่ตี้เท่าไหร่เขา
เออท่วมอีกก็บ่ได้กินก็คัก <laughs> ย่านแต่น้ำท่วมอีกพี่น้องเอ้ยมีพ้นก็เริ่มตกอีกแล้วนี่น้ำเสะก็ขึ้นน้อยหนึ่งเนาะ คัน
น้ำท่วมเลยก็นี่มันก็อันนี้
เออ ตะกี้ก็น้ำท่วมเนาะพี่น้อง น้องปลาเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่มันท่วมตะกะตัวนี้แหละแต่ อันนั้น มันก็บ่ตายเนาะกะมันยังเขียวงามขึ้นอยู่ ก็พังเบิ่งเนาะว่าคันน้ำท่วมอีกนี่แม่นมันสิท่วมโตเฮาลำพุ่นแหละ ถ้าท่วมอีกแม่นบ่ได้กินข้าวเนาะ
เพราะว่าน้ำมันก็มากมาก
อืม
เด็กเลยผมเห็นไหม น่าได้ของยักษ์ละเลย
เออ ท่วมท่วมครัวเรือนบ่
ตอนวันตอนที่จ่าตอน ไปที่บ้านน้ำท่วม น้ำก็บอกเอาไม่ใส่บอกใส่ไปนั่งกันก็ได้ ได้เอ้ยพอดี เมื่อมันอยากลงน่ะน่ะดินมันกดมัน มันอยาก เป็นสีดีเนาะคือดีนะ
เออ ดำม่วนอยู่แล้วแค่นี้ มาพี่น้องตอนนี้เฮาดกกะหลายๆเนาะ เฮาสิไปลำแล้วบัดนี้ ไป อันนี้เนาะ เราบ่าวเฮาขาดหน้าเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเฮาสิพากันไปดำก่อน เดี๋ยวมื้อแรกจังดกอีกพี่น้องดกให้มันได้ซ้ำหนึ่งก่อนเนาะซ้ำพอลำก่อนหั่นนะ เดี๋ยวจัง อันนั้นดกอีกมื้อแรก เพราะว่าเราต้องดกไว้เนาะตอนแรกหั่นเดี๋ยวไปลำมื้อต่อไปหั่นนะพี่น้อง แต่ตอนนี้เราก็สิลำให้นี่ก็เนาะให้มันเดะภายในตอนเช้านี่นะ ไปพี่น้องวันนี้ไปลำก่อน ลำน้ำกันประมาณสี่ห้าคนเนาะ โอ้กะตัวนี้ สิไปเดิมลำมาแต่พุ่นเนาะ โอ๊ย
ไปยุบยุบมาดำหน้าเราก็เลยว่า เกิดดำหน้าเลย
ว้า นี่พี่น้อง เดินดำเลยเนาะ สะผุด เห็นหุ่งด้วยผุด <laughs> ดำดำ สิยืนเบิ่ง <laughs> ไปเดี๋ยวหาสีดำกันเด้อพี่น้องมานี่ เห็นกูอยู่บ่
เห็น
เดินดำกันเด้อพี่น้อง ตัวนี้มันดำง่ายเนาะ มาเด้อใครใครสนใจอยากดำซอยก็มาดำได้เด้อ สิให้กินข้าวฟรีพี่น้อง ไม่มีแนวว่าบ่ได้ดำอย่างเดียว คนบ่หลายปานใดเนาะดำประมาณ สี่ห้าคนสี่คนห้าคน มีคนหลายมันก็สิม่วนเนาะ แดดเด้อพี่น้องค่อยดำแดดเนาะบ่อนนี่ ดำมาแต่พูนจนหอดพี่เนาะ เดี๋ยวสิไปต่อบอนมันบ่ทันได้แล้วเนาะ ลำหาคนพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะมันหายบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเฮาลำเดี๋ยวเฮาก็สิดกกะไปลำมือใหม่เนาะ ไปพี่น้องบัดนี้ ไปลำต่อเนาะ ไป ไปลำต่อ อืม มันบ่มีค่าตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยมันก็สิยากแน่เนาะ บ่ได้เห็น บรรยากาศแบบ ดำได้หลายคน ไปเดี๋ยวเฮาสิเริ่มดำกันเลย นี่เด้อทุกคน เริ่มดำเนาะ <laughs> ดำหน้ามือหนึ่งถ่ายคลิปมือหนึ่ง นี่ ร้านเฮาดำเนาะ โอ้บรรยากาศก็มืดพ้นอีกเนาะ แค่นี้มันบ่แดดพี่น้องเอ้ยมันก็บ่เหาะเนาะ <laughs> ดำหน้าแบบใหม่ ดำหน้าเบื้องซ้ายเนาะ ถ้าดำได้คนมันก็สิบ่เมื่อยพี่น้องดำหน้า ถ้าเราดำคนเดียวมันก็เมื่อย เนาะผุด
อือ
สิ
อยู่อืมเนาะ เพื่อสิแล้ว
เออ
คันให้ใหญ่ให้ใน
ถ้าให้ใหญ่ โอ้ยให้ใหญ่แบบหน้าไอ้ซุกเนาะ แนวนั้นน่ะอุ้ยดำเพื่อสิได้เอา
แนบหนาแนบหลายเลย
เออ นี่มันให้บ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเราก็มีให้ใหญ่คือกันเนาะให้น้องเราให้ใหญ่ นี่เราเริ่มดำมือทำอิฐมันเราก็เริ่มดำให้หน่อยก่อน สีแดงแล้วพี่น้อง ได้อีกน้อยหนึ่งเนาะ อีกหนาหนึ่ง เมื่อยเดี๋ยวว่าบอย เบิ่งสกิลดำหน้าเนาะ เมื่อยเดี๋ยวว่าพูด
เมื่อย ขนาดถ้าขนาดหน้าให้ยังใหญ่เลย
หน่อยยังเมื่อยเนาะพุดเนาะ
จักหน่อยก็เดี่ยว เราบ่าวเฮาเราเฮ็ดหน้ามาตั้งแต่น้อยๆพุ่นบ่
อืม
จะบ่ได้
หน่อยคน
บ่ได้ไปบ่ได้มีพี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคือเขาบ่
บ่ได้ไปจักเทื่อ
เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจักเทื่อพี่น้อง
คำตะนะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าน้าสาวเฮาไปเนาะ แม่เฒ่าเฮามีดูผู้คนแต่ว่ามีแต่น้าบ่าวเฮาบ่ได้ไปไทยกันนะเขาไปไทยเบิด แล้วก็เฮ็ดนาเนาะแล้วก็ขายของอยู่บ้าน แค่นั้นแหละพี่น้อง สิเฮ็ด เบิดอันนี้คูปีเนาะเฮ็ดทั้งหน้าปีหน้าแซง
ปีนี้เฮ็ดบ่ได้ปีนี้
เฮ็ดแต่พอได้กินเนาะพี่น้อง
กินปีนี้ยันน้ำท่วม
ถ้าเฮ็ดหลายก็ย้านน้ำท่วมเนาะก็เฮ็ดบ่หลายปานใดตะกะสามตาเนาะ เดี๋ยวลำเดี่ยวก็ ผักเนาะ คันหน้าแซงยังว่ามันบ่เสี่ยงหั้นนะพี่น้องก็เฮ็ดได้แน่พอได้ขาย แต่ว่าหน้าปีสิเฮ็ดแต่พอได้กินก่อนเนาะเพราะว่าดำได้ก็ย้านมันท่วมแล้วมันสิเสียข้าวซื่อหั้นนะ นี่เนาะวิถีชีวิตบ้านเฮาก็มีแต่ดำนาให้เด้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกเนาะอาชีพเฮา มีแต่ดำนา กินข้าว คันเฮ็ดได้ก็ได้ขายเนาะ ถ้ามันได้ได้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องให้นี่ ดำแป๊บเดียวเนาะ ดำสี่เออหาคน ที่ว่าเดี๋ยวไว้เติบเนาะ เรียบร้อยให้นี้เนาะ ให้ ให้มันบ่ใหญ่แฮะมันก็เดี๋ยวไว้เนาะ ไปเดี๋ยวเฮาสิไปดกกะต่อบัดนี้ ดกกะไปดำ มืออื่นเนาะพี่น้อง มือแดงมือแดงก็สิได้ดำหรือบ่ บางทีมือแดงก็สิดกกะไว้เนาะ มืออื่นจังสิได้ดำบัดเดียวนะ ดกกะก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย วิธีบ้านเฮาเนาะก็มีแต่ลำหน้าให้แหละ โอ้เดี๋ยวให้ไว้เนาะ จะได้เมื่อยเดี๋ยวบ่ ยัง
ก็เมื่อยแหล้ว
<laughs> ยังมีแห้งอยู่บ่
ยังมีแฮงอยู่
แนมกอกในที่เฮ้ย <laughs> เอาจะยังมีแห้งอยู่บ่เอา
ยังมีอยู่
ดูดูว่าอยากกินข้าวแล้ว
ยัง ประมาณบ่
<laughs> ทันได้ดอก เอาลกลก ตอนนี้กำลังพักเที่ยงเด้อพี่น้อง เฮาดกกะ ไหวเนาะใบลำตอน มื้ออื่นเนาะ ดกไหว ตอนนี้เฮาก็นั่งพักเนาะ เดี๋ยวตอนแรกสิดกอีกไว้ลำมื้ออื่นดกใบได้หลายแห่งดีเนาะพี่น้อง ตอนนั้นระบ่าวเฮากำลังอันนั้นเนาะไถหน้าไว้ ไว้ลำ ลำไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ยังอีกเฮิงเติบอยู่ดอกเนาะจังสิแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ บ่เดือนหนึ่งก็ประมาณสามทิศนี่แหละพี่น้องสามสี่ สี่ทิศก็เดือนหนึ่งเนาะประมาณสามทิศปลายบ่ พังเบิ่งเนาะว่าเฮาสิลำใบส่ำใด เพราะว่ามันก็มีไร่ใหญ่นำเนาะมีไร่ตัวเฮาลำทำอิฐมันก็สิไร่น้อยเด้อพี่น้องแบบไร่บ่ใหญ่แฮงหั้นนะแต่ว่าไร่ที่แบบอยู่ดุมๆพู้น มันมีไร่อยู่ดุมๆมันจะไร่ใหญ่เนาะ แบบมันก็มีทั้งไร่ใหญ่ไร่น้อยผสมกันไปหั้นนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างเมื่อพี่น้องเอ้ย กะบ่เมื่อยปานใดเนาะมื้อแดกแหกมาน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อันนั้นหั้นนะ บ่ได้ลำหลายปานใดมื้อทำอิฐเด้เฮาก็เด้อเฮาก็เดิมมันก็บ่เมื่อยแฮง ผู้แดะมื้อ ประมาณลำไล่ สี่ห้ามื้อผู้ใดพี่น้องร่างกายมันจังสิเริ่มแบบว่า เริ่มอ่อนเพลียเนาะมันสิเริ่มแบบเมื่อยแล้วบัดนี้เริ่มสิแบบ นอนก็บ่อยากลุกแต่มันสิเมื่อยแฮงเนาะมื้อทำอิฐมันก็จะบ่เมื่อยแฮง อันนั้น น้องปลาหันลำซอยนะบ่าวกูปีหั้นแหละพี่น้อง ก่อนที่แบบปิดเทอมจังซี้นะคือน้องปลาแบบพักโรงเรียนจังซี้ แต่ละปีหันน้องปลาสิไปไทยเนาะแบบไปหาแม่อยู่ไทยหั้นนะแต่ปีนี้บ่ทันได้ไปเนาะ ก็เลยไปลำหน้าซอยน้าบ่าวก่อน คือหน้าแซงเฮากะ เทิงลำเทิงแบบว่าเกี่ยวซอยหั้นแหละเนาะ เกี่ยวซอยพ่นซอย ฮะ <laughs> อันนั้นเพราะว่าเฮากินข้าวกับน้าบ่าวเนาะพี่น้องเพราะว่า แบบน้องปลาบ่ได้เฮ็ดเองหั้นนะเพราะว่าน้องปลาอยู่กับแม่เฒ่าเด้ก็บ่มีไผพาเฮ็ดก็มีแต่ น้าบ่าวเฮ็ดเฮาก็มาซอยเลาจั่งซี้นะเลาก็สิแบบบาซีข้าวมาให้เฮากินเนาะ เวลาข้าวเบิดแล้วก็มีแต่เลาเอามาให้กินเนาะพี่น้องก็เลยต้องซอยกันเนาะ เพราะว่าเฮาก็แบบกินกับเลาเด้ เฮาก็แบบซอยส่ำเฮาซอยได้หั้นแหละพี่น้อง คือยามเขาโรงเรียนหั้นน้องปลาก็ได้ซอยแต่วันแบบภาคเนาะแบบวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้หั้นนะ จั่งสิได้ซอยเลาสุดว่าเข้าโรงเรียน แต่ว่านี่โรงเรียนเราก็บ่ได้ไปเนาะ เราก็อยู่เรือนล้าๆหั้นนะ เราก็มีแต่ว่ามาซอยเลาลำเนาะ ไปบัดนี้กำลังย่างเมือพี่น้อง พี่น้องตัดภาพมาตอนนี้ก็เหาะเดือดเลยเด้อ ตอนนี้กำลังล้างแขนแล้วเนาะ ล้างแขนล้างมือแล้วเนาะ เพราะว่ามันในโตมันมีแต่ขี้ตมหั้นนะพี่น้อง ก็เลยอันนั้นต้องล้างแขนก่อนเนาะ แล้วเราจั่งสิได้ไปหาอาบน้ำเนาะ ไปอาบน้ำแล้วก็สิกินข้าวพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันก็เพลแล้วหั้นนะ เราก็เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ และตอนแลงเราก็สิได้ไปดกกะเนาะพี่น้อง ดกกะแล้วก็แบบลำนาต่อเนาะ เดี๋ยวเราต้องกินข้าวหลายๆเนาะ เพราะว่าเพื่อที่จะเราจะมีแรงเนาะ มีแรงไปแบบเฮ็ดเวียกต่อหั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปลาแหน่เด้อ ฝากเบิ่งคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้น้องปลาแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย